หลายๆท่านพูดไปนะครับ ก็พูดออกมาจากใจนะครับ ด้วยความเป็นห่วงชาติไทยนะครับ แล้วก็เป็นห่วงเผ่าพันธุ์คนไทยด้วยกัน โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยครับ ก็จะมีความเป็นห่วงความเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันเป็นการบังคับ ถ้าการที่ออกกฎหมายแล้วบังคับให้ความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้เท่าเทียมกัน ให้ให้กฎหมายออกมาแล้วกดความเป็นกฎเพศเนี่ยให้ได้ให้ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เนี่ยอันนี้มันไม่ได้เรียกว่ากฎหมายที่ดีเลยนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะจะมาใช้กับสังคมโลกปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะว่าโลกมนุษย์ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันพัฒนาพัฒนาทั้งด้านชีวิตและจิตใจนะครับ ไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีนะครับ เคยเป็นมายังไงนะครับ ใช้ใช้การกดขี่เพศตรงข้ามเนี่ยฮะ หนึ่พันสี่ร้อย กว่าปี แล้วยังจะมาติดกฎหมายถึงปัจจุบันนี้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะครับแล้วนอกจากกดขี่เพศผู้หญิงแล้วนะครับ ยังกดขี่เพศเด็กเยาวชนอีกด้วย นะครับ มันไม่น่าจะเป็นเรื่องว่ากฎหมายเอ่อเป็นศาสนานะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ผมเคยเคยพูดถึงว่า เราเราอยากให้มีการตรวจสอบกันใหม่ได้ไหมครับว่าคำว่าศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องมีนักพจน์นักบวชนะครับ มีนักพจน์นักบวชแต่อิสลามเนี่ยไม่มีนักพจน์นักบวชนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูในกฎหมายอิสลามได้นะครับ ปี สี่สิบ เนี่ย คอเต็บบียานนะครับโตอิหม่ามเนี่ยไม่ได้เป็นนักพจน์นักบวชนะฮะ ในกฎหมายเขียนอย่างนั้น เราก็จึงจะเห็นโตอิหม่ามคอเต็บบียานมีเมียได้ ไปเป็นสสสวได้นะครับ เลือกตั้งได้ ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาอ้างว่าเขาเป็นผู้นำศาสนา แต่กลายเป็นว่าผู้นำศาสนาเนี่ย มีความมีกิเลสราคะเองเสียเอง มีเมียได้หลายคนได้เลือกได้อีกนะครับคำว่าสี่คนตามศาสนาอิสลามเนี่ยเรามาเห็นรายละเอียดแล้วว่าไม่ใช่แค่สี่แล้วจบนะฮะเขาสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและคัด คนใดตามสเปคในกฎหมายเขาเขียนไว้ว่า ผู้หญิงอิสลามจะต้องศรัทธาในศาสนาอิสลามนี่คือสเปคเลยนะฮะสองเอ่อจะต้องหน้าตาดีสวย สามจะต้องรวยสี่จะต้องมีลูกมากให้เขา ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันออกเป็นกฎหมายได้ยังไงครับเป็นข้อบังคับได้ยังไงแล้วถ้าเกิด ผู้หญิงคนไหนไม่สวยนะครับไม่รวยนะครับ นะฮะไม่สามารถมีลูกมากได้แล้วไม่ได้ศรัทธาอิสลามในมากมายเนี่ย ก็แสดงว่า ผู้หญิงต่างๆเหล่านี้ที่หลงเข้าไปเป็นภรรยาอิสลามแล้วเนี่ยจะต้องถูกคัดออกนะครับกลายเป็นเมียนอกสมรสของหลักศาสนาอิสลามเพราะว่าเขาเลือกได้สี่คนที่เหลือก็คือไม่ใช่สเปคนะฮะ มันจะเกิดปัญหาสังคมที่มาตามมามากมายครับเราจึงจะเห็นว่าสังคมอิสลามเนี่ย มีเอ่อเกิดปัญหากับสังคมโลกมาตลอดเอาง่ายๆครับดูในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ทำไม เอ่อถึงเป็น จังหวัดที่ประชาชนเนี่ยยากจนมากที่สุด นะครับไม่แปลกใจได้นะครับเพราะอะไรครับเด็กอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบนะครับไปเป็นสามีภรรยากันได้แล้วนะครับแล้วมีลูกแล้วเนี่ย แล้วความรู้ก็ไม่มี วุฒิภาวะก็ไม่มี นะครับความรู้ที่จะไปประกอบอาชีพให้มีรายได้สูงๆก็ไม่มี แล้วในเมื่อหารายได้ได้น้อย แต่มีลูกมากเนี่ย ความเป็นอยู่ในชีวิตมันจะมันจะดีนะฮะ มันก็จะไม่ดีพอไม่ดีปุ๊บมันก็เกิดปัญหาต่อสังคมตามมานะครับเราจะเห็นได้ว่าภัยจากยาเสพติดจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คุกคามมาอยู่โดยตลอดนะครับอย่างล่าสุดก็มีเรื่องปืนใช่ไหมฮะปืนเถื่อนก็ขนเข้ามานะครับมันกลายเป็นพื้นที่วิสัญญีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเราอยากให้รัฐบาลไทยตื่นได้แล้วนะครับคุณจะไปเอางบประมาณแผ่นดินนะครับจะเอาข้าราชการเนี่ยไปปรนเปรอโดยหวังว่าคนมุสลิมในสี่จังหวัดเนี่ยเมื่อได้เงินแล้วเมื่อได้สิ่งต่างๆแล้วเลี้ยงดูปูเสือดีแล้วเนี่ยเขาจะไม่ก่อการร้ายเขาจะไม่ก่อการร้ายซึ่งตรงนี้เนี่ยตรรกะความคิดตรงนี้ผิดเลยนะฮะผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมผมเปรียบเทียบง่ายๆแค่หนึ่งครอบครัวเนี่ยนะครับคุณเลี้ยงลูกเนี่ยไม่เท่ากันลูกคนหนึ่งเนี่ยอยากจะเอ่ออยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถของเงินนะครับมากมายทุกวันทุกวันแต่ไม่เรียนหนังสือนะครับอยากจะไปสร้างเรื่องให้คุณคุณก็เอ็นเอ็นดูให้ปนเปื้อเข้าไปส่วนลูกอีกคนหนึ่งต้องพยายามหาเงินตั้งใจเรียนเองส่งตัวเองเรียนแต่คุณกลับไปให้ความสำคัญกับลูกที่เอ่ององแงเอาแต่ได้นะครับอยากจะได้อะไรก็ให้เขาไปถามว่าถ้าสังคมมีผู้ปกครองหรือสถาบันครอบครัวเป็นอย่างนี้ครับมันจะก่อเกิดภัยต่อสังคมขึ้นมาทันทีเพราะคุณจะต้องไม่ไม่หยุดคุณจะเจอปัญหาไม่หยุดกับการที่คุณไปตนเปอนะครับลูกที่คุณเอาแต่ใจเขาอยากได้อะไรคุณก็ให้เขาหมด